ยิ้มสดใส ครอบครัวพาอาต้อยเศรษฐาทำบุญวันเกิดอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี หลังจากที่ศิลปินแห่งชาติอาต้อยเศรษฐา ศิระฉายา ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา และล่าสุด อีฟ พุทธธิดาลูกสาวพร้อมด้วยครอบครัว พาคุณพ่อไปทำบุญวันเกิดย้อนหลังอายุครบ เจ็ดสิบเจ็ด ปี โดยลูกสาวอีฟได้โพสต์ภาพบรรยากาศขณะไปกราบถวายเพลเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส เผยให้เห็นใบหน้าของอาต้อยที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและมีสีหน้าที่สดใส เธอได้เขียนแคปชั่นบรรยายไว้ว่า วันนี้พาคุณพ่อไปทำบุญวันเกิดย้อนหลัง ไปกราบถวายเพลสมเด็จพระธีรญาณมุนี สมชายวรชาโย เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส หลังจากที่ตั้งใจจะไป แล้วคุณพ่อยังมีอาการแพ้ไม่ดีขึ้นตอนนี้ดีขึ้นแล้วสดใสพอที่จะไปกราบท่าน และได้เตรียมปิ่นโตสำหรับข้าวแช่ โดยแม่ แปดพัน บาท ประณีตบรรจงสวยงามมากค่ะ พร้อมด้วยพวงมาลัยมะลิพวงใหญ่ ขอบพระคุณคุณครูตุ้มที่บรรจงทำให้อย่างดีในเวลากระชั้นชิด และต้องขออภัยที่ต้องขยับวันไปมานะคะ คุณพ่อมีความสุข คุณลูกก็มีความสุข เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะซึ่งงานนี้ก็มีบรรดาคนบันเทิงและแฟนคลับ พากันเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญ และอวยพรให้อาต้อย สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันอย่างคับคั่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด